อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนลากมา เพื่อนเพื่อนวนเพื่อนเพื่อนวนไปไหนโอ้โหที่บอลเดอะผู้ตัดสินบอกว่าแม่ฟาวครับโอ้โหผู้ตัดสินนี่เวลาฟาวแล้วเสร็จคอจะเอียงเล็กน้อยครับเวลาชี้ไปดี
นอนคอตกหมอนครับ
คอตกหมอนครับช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะเต็มอิ่มเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ เป็นคนมีความรักก็นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มครับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับผม เอาละครับฟรีคิกครับ หูเท้านี่คนนี้นี่ยิงหนักมากเลยฮะดูครับโอ้โหนี่ไงฮะ หมายเลข21ครับ นี่ทีมเพื่อนๆที่เมื่อคืนเข้าชิงไปแล้วนะฮะเมื่อคืนเพิ่งเตะรอบรองมานะครับ ที่บอลยูโรนะครับชนะเวลมาครับคืนนี้ได้เตะต่อที่สนามมิดฟิลด์เลยครับโอ้โห
โอ้ยดรอปโรนลโดไว้แน่นอนเลย
ใช่ครับ drop ครับ drop คืนนี้ โอ๊ต พลิกโอ้โหพิวสวยครับแม่แต่บอลหายเดี๋ยวก่อนครับจะพิวโดนผลักครับโอ้โห หนุ่มตัวเล็กครับหมายเลข97ครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นเยาวชนของทีมครับ
ภาษาไทยโดนผลักภาษาอังกฤษยังไงครับสุดเจ
แค่ไม่ชาบอลครับ
เกตชูเบิลครับผักครับ
เฮ้ยตกแล้วโอ้โหติดบล็อกกลับมาเอาละครับตอนแรกครับเพื่อนๆดี ทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะเฮ้ยช่วงแรกครับไม่ใช่ตอนแรก
อ้าวเตะมุม
เอาบอลมันไปโดนฝั่งตัวเองออก
อ้าว ผู้สับปล่อยบอลไว้ได้ยังเตะจะได้บอลประตูครับแต่ว่ามันเป็นเตะมุมครับ
บอลมันฉลับมาจากตรงนู้นครับผู้สิทธิ์ชี้ครับ ฝั่งเพื่อนๆนี่ก็นึกว่าโดนทางด้านนายพลมาครับฉลับครับ
เส้นขาวเลยครับแนวรับเส้นขาวเลยครับ
เอามองแล้วโอ้โห
โอ้ไม่ตรงกรอบซะงั้นครับ
เฉียดครับเฉียด จับบอลลงได้หวังด้วยครับจังหวะเข้าบอล แล้วเข้ากลางมาตัวบางเสร็จให้วันนี้ไม่ได้ครับมา ถูกไกลมาชาติตกทิ้ง สวนแล้วครับโต้ครับตัวนี้ เตะทิ้งออกไปได้
เกมยังดูสูสีนะครับคุณสาธิต
ครับคุณอดิศักดิ์
ครับ ลูกทุ่มเข้ามาครับ
ทุบ เอาปั๊มบอลกันเพื่อนๆหมายเลข9แต่วันนี้ไปไม่ได้ให้โอ๊ตอีกทีโอ้โหดูครับเกมไวมากฮะ เตะทิ้งออกมาอยู่กลางสนาม โอ้โหเก็บบอลได้เก็บบอลได้จะเป็นลมผู้ตัดสินบอกว่าเอาแดดดมมาดมก่อนครับยังไม่ฟาว แล้วผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวครับมานี่ฮะผู้ตัดสินดูอาการอยู่นะครับว่าเป็นลมหรือเปล่านะครับแล้วก็ย้อนกลับมาให้ครับจังหวะนี้
ครับ ดูเปิดอยู่ยาวหูปัดไม่ได้
โอ้ย แล้ว วุ้ย มาแต่ทิ้งออกไปได้ครับ ลูกทุ่มครับเข้ามาวันนี้มงใจที่ไม่ตรงกรอบครับ
โยนยาวๆมาลูกนี้เอาแล้วก็ฉอกแล้วเตะทิ้งเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไปครับ ไอ้พล ระวังข้างหลังครับข้างหลังฟาวเดียวนะครับระวังนะครับโอ้โห แล้วบอกแล้วครับเตือนแล้วครับนี่ครับผมบอกแล้วครับ
นี่ครับ คืนนี้ 1:30นะครับเยอรมันกับฝรั่งเศสนะฮะ
คุณเล่นอะไรครับ
ต้องเจ้าภาพอีกแล้วครับช่วงนี้
งั้นผมเยอรมัน
เราขาวขึ้นขวดนะครับเล่นแล้ว
ครับผมครับผม
รับปากแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมออกน้ำแดงให้นะฮะ
อ่าฮะ
ติดบล็อก ชาติ ถือกลับไปตั้งใหม่เลยครับที่ด้านหลัง ออกทางขวาครับ แบงค์ให้เธอแม่ไม่ดีครับโอเจ็บบอลไม่ได้ครับ เล่นได้เล่นดีเล่นเด่นครับรับไปเลยครับ Man of Match นะฮะประจำ สัปดาห์นะครับ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวเราแยกเลยนะฮะแยกเป็น2 วันเลยนะครับ พฤหัสกับศุกร์เลยครับ2 วันเลย มี2รางวัลจะมีแจกกัน2 รางวัลเลยนะฮะ เราจะแจกเป็นถุงน่องนะครับชั้นดีนะครับเอาไว้ใส่นะครับเวลาไปทำงานนะครับ
ถุงเท้า
<laughs> ด้านหลังครับจังหวะนี้ฟาวครับฟาว คุณศิลป์บอกว่าให้ตั้งบอลลง ไปครับ
ไฮไลท์บอลโปรตุเกสกับเวลเมื่อคืน
ไม่ต้องดูนะฮะ ไม่ต้องดูนะครับผมบอกแล้วครับโปรตุเกสไม่มีใครตามเลยครับเวลทั้งนั้นเลยนะฮะกระโดดกันไปนะครับ ชิปโอ้โห แรงไปเยอะเลยครับจังหวะนี้ บอลออกหลังไป เมื่อคืนได้ติดตามบอลก็ สนุกเลยนะครับบอลเมื่อคืน บอลยูโรนะครับเช่นเดียวบอลของเราครับก็สนุกเหมือนกันครับคู่แรกเริ่มมาประมาณ5 นาทีนี่ก็สนุกเลยนะครับ จิ้มมาสวยทางขวาไหลมาทางซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
เป็นการตุ่นหรือเปล่าครับ
จ่าตุ่นครับจ่าตุ่น ประตูที่2ครับในรอบปี มาแล้วครับโอ้โหบุกอยู่ดีๆก็เพื่อนโดนสวนกลับครับโอ้โห โดนจังหวะสวนของด้านนายพลครับยิงเข้าไปครับแม่นี่ครับมีการยงต้องคุยกันเรื่องตำแหน่งกันเล็กน้อยครับเขี่ยบอลขึ้นหน้านะฮะเขี่ยบอลขึ้นหน้าครับ นิดเดียวครับนิดเดียว โอ้โหเอาครับประตูแรกมาแล้วนะฮะ ด้านของจตุดนะฮะยิงเข้าไป แบงเผียไม่ดีครับเข้ากลางมาจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายอีกทีไหลมาแล้วโอ้โหหลุดไปเลยครับ ครับ จานพงเป็นไงฮะ นี่ขับรถมาจากบางนาเลยนะครับโอ้โห
บางนาอะไรครับเจ็ด
บางนาแตด
ตาดครับผม ผมชงให้ต้องเล่นครับ เป็นยังไงครับเป็นยังไงเป็นยังไงลูกนี้ ตั้งเตะครับตั้งเตะครับตั้งเตะครับ
ตั้งเตะครับตั้งเตะไม่ฉลับครับจังหวะนี้ สิไม่บอกว่าไม่ฉลับนะฮะ ส่วนเรื่องของถุงเท้านี่เราสัปดาห์หน้านะครับแจกเลยนะฮะ สัปดาห์หน้าแจกแน่นอนครับทีมละ12
สวัสดีครับ
คู่นะครับ โอ้
ถ้าจะ
ยจังหวะนี้เป้าครับไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าทำฟาวก็ขอโทษกันไปนะฮะแต่หัวแต่ไหล่แต่ตูดได้นะครับแต่เอานิ้วแหย่นะครับเดี๋ยวเสียว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อคืนของเวลเล่นดีมากครับกาเลตเบล่า
กาเลตเบลเฉยๆครับ
เท้าซ้ายครับชาติพันงูครับโอ้โหนี่ครับ สภาพร่างกายตอนนี้นี่กำลังกลับมา เล่นได้อยู่นะครับแต่จริงหมอยังห้ามอยู่นะครับแต่สภาพร่างกายฝืนครับอยากเล่นครับเนี่ยฮะ ไปต่อทางซ้ายยังมาได้ครับตุ่นยังไปต่อสุดท้ายบอลอยู่ไหนครับโอ้โหออกไปแล้วครับลูกทุ่มฮะ ทุ่มไกลๆมาจังหวะนี้เอาแล้วหลุดได้มาทบยิงโอ้โห แม่จ่อเกินแล้วจังหวะนี้ไปปล่อยบอลตกครับโอ้โห บอลก็ได้มือหนึ่งทีเขาเข้าทางนะครับ
ใช่ครับเด็ดขาดเหลือเกินครับ
โอ้โห นี่เป็นทิศได้กี่วันครับเนี่ย <laughs> ไปบวชมากี่วันครับโอ้โห บารมีนี่ทำให้ยิงประตูได้เลยครับนี่อาจจะเป็นประตูแรกของเขานะครับในทีมนายพลเลยหรือเปล่าครับผมนานจะเห็นยิงทีครับโอ้โห
ยิงได้นานแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ค่อยได้เห็นครับ เป็นบอลครับจังหวะนี้ แล้วชิปมาเอ้าไม่ดี วางเขาบอลระวังด้วยนะฮะ ชิปไป ไหลออกมาทางขวา แตะลงไปสวยเลยครับจังหวะนี้ ชิปก็ไปติดกับแม่ชาติกันเตะทิ้งออกไปจะโดนสวนอีกหรือเปล่าครับเอาโอ๊ตบอลหายโอ้โห จังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจเขาวิ่งมาโดนพอดีแล้วทางซ้ายขึ้นมาทางซ้ายขึ้นมายิงเข้าไปในวันนี้ข้ามขาออกไปครับ
เกมผ่านครับ10 นาที ในครึ่งแรกครับ แต่พลนำอยู่2-0ครับต้องเล่นเกมครับเพื่อน
แย่งบอลสวยครับตอนนี้หมายเลข11เท้าซ้ายตัวได้ตอนนี้จากด้านหลังครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการกระแทกครับผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับ
อ้า ว เป็นโค้ช
บอลมาที่บอลเลยครับบอลมา ลูกฟรีคิกครับ ถอยมาครับถอยมาที่มือผู้ตัดสิน ฟรีคิกครับ วิ่งลงมาเอาเลยครับแม่จริงโอ้โหไม่เต็มก็แต่ยังได้อยู่วันนี้บอลยังไงก็โดนสกัดทิ้งออกไปยังได้อยู่ครับหมายเลข21ที่หมายเลข21ครับนี่เป็นเซนเตอร์ตัวหลักของทีมยกทิ้งขึ้นมาหักอกลงได้แล้วก็จะยิงโอ้โห เป็นจังหวะดีนี่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับบอลเล่นกันได้สนุกนะฮะ บอกเข้ามาท้ากันมีกันบ้างเล็กน้อยบอลนะฮะ
ที่สำคัญคือเคารพคำตัดสินของกรรมการครับ
ใช่ครับถ้าเขาลงไม่ได้นี่ต้องรอ6 โมงเย็นเลยครับ
ทำไมครับ
เคารพธงชาติ
ไม่ใช่
บอลหลอกไปเองครับจังหวะนี้ โอ้โหไหลตัดมาสวยเลยครับไปที่11นี่ส่งแกเกเรตเบลเลยฮะแล้ววิ่งเข้ามาตรงกลางก็โอ้โหยังจิ้มถึงไม่ได้เลยจี้ทีนึงครับต่อเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ1-2ครับทีมเพื่อนๆ พ่อหนุ่มเสื้อแขนเขียว โอ้ยิงเข้าไปครับ
พ่อหนุ่มเสื้อแขนเขียว
เอาละครับได้มาครับ1-2ครับเพื่อนๆยังมีเวลาครับ บอลนี้เล่นกัน40 นาทีนะฮะไม่มีหมดแต่ดูทีมเพื่อนๆนี่วิ่งไม่หยุดเลยนะครับโอ้โหโดนตัวไหนมาครับเนี่ยทั้งทีมเลยโอ้โหวิ่งดีจริงครับดูฮะให้มาหมายเลข9คืนกลับไปตั้งไปเบาหรือเปล่าวันนี้ยังสกัดไว้ได้ครับบอลอยู่ที่แบงค์ เอาแบงค์บนครับบนเสร็จเอาวนเสียบอลเสร็จอย่างนี้ เดี๋ยวได้เข้าไปได้9 playmaker ของทีมครับเข้ามาตรงกลางง้างแล้วง้างเพื่อนหนีครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เตะจากด้านหลังครับผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับ
อ้าวแล้วมีอาการบาดเจ็บครับ
เอาแล้วโอ้โหตอนแรกจะไม่เจ็บครับ เจ็บบริเวณอะไรครับก้นหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวเล่นได้เลยนะฮะ เอาแล้วเจ้าต่อมครับติดชอยศูนย์หน้าดาวซัลโวประจำทีมครับลงมาแล้ว ฟรีคิกครับจังหวะนี้ หมายเลข 7ครับจะเป็นคนรอง ยิงปั่นไม่ผ่านกำแพงครับเบิร์ดอีกทีนึงครับบอลลอยมา ปล่อยทิ้งออกไปเลยครับ ไปถึงจะแพ้ได้พ้นครับ7 นาทีครับเวลาที่เหลือ กัดทิ้งแล้วมาทันไหมฮะไม่ทันครับ เข้ามือครับ การแข่งขันของเราก็จะแข่งกันทุกๆนะฮะวันพฤหัสและก็ศุกร์นะครับโปรแกรมแข่งขันก็จะพยายามออกให้ไม่เกินประมาณวันอังคารนะครับเอาแล้วจังหวะนี้ไล่มายิงโอ้โหปักบอลมาได้มาช่วยทันครับมา ตรงกลางไหลไปทางนี้ทันหรือเปล่าครับต่อไม่ทันเลยครับบอลนี่หลุดออกไป ลูกทุ่มครับ6 นาทีเสร็จ ถือว่าสนุกเลยครับคู่แรกประจำวันนี้
ครับ
สู้กันนะเอ้าแล้วไปทุ่มอะไรกันโอ้โห ทุ่มขวางสนามยังได้บอล ไหลมาจังหวะนี้ทางขวาแบงค์จับแล้วแบงค์ช้าไปหน่อยครับโอ้โห สุดท้ายนี่พอหลอกหลังไปแล้วตั้งเตะมา เห็นตัวอีกคนนึงฮะ รถตุ่นครับมีทำประตูออกไปแล้วครับเอาเซนเตอร์แบงค์ครับลงมา นี่ครับเป็นสนุกครับก่อน แบบนี้ขึ้นมานี่บอกว่าเน้นกระชับมิตรครับออกกำลังกายเป็นหลักครับผลที่ตอบรับมาต่างนี่ก็ ผลพลอยได้ไปครับ ลงรับเกี่ยวยิงวันนี้ บอลออก ไปแล้วครับได้ลูกเตะมุมฮะ จังหวะปัดนี่บอลยังไม่ออกผู้ตัดสินบอกว่าลูกเตะมุมมาครับจังหวะนี้
ความตัดสินคือมันเป็นความเด็ดขาดครับ ออกคือออกครับ
รับฟังเดียวนะฮะ ขอคำอธิบายได้นะครับแต่ไม่ต้องขอเบอร์โทรนะครับมีผัวกันหมดแล้วครับกรรมการ เจวันนี้ ยิงที่เข้าข้าง
กรรมการคนหนึ่งกิ๊กกับเจดอยู่ครับ
มันก็ต้องมีเล่นกันบ้างธรรมดา โอ้ยดักได้ อาจารย์ในโพนี่มี academy ด้วยนะฮะ academy
อะคาเดโมทุกทีมครับ
โอ้โหวันนี้ฝาครับโอ้นี่ สินบอกว่าเตือนมาหลายทีแล้วครับมาอีกทีเดียวครับ ระวังระวังครับระวังระวัง หมายเลข21ครับอยู่ที่บอล มีเพื่อนก็คอยกระซิบเล็กน้อยครับโอ้โห พอกระซิบข้างหูยิงไม่ตรงครับ โอ้
หูอื้อไปหมด
ฟังไม่ทันครับจะยิงมุมไหนดี มุม
จานนกหวีดใหม่เปล่า นกหวีดอยู่กับผมเนี่ย
เตะมุมนะฮะ เตะทิ้งออกไป แบงค์สกัดทิ้งครับจังหวะนี้ พุ่งไกลครับเอาเลยฮะเก็บบอลได้ยิงวันนี้โอ้โห ตัวนี้ จี๊ดมากครับโอ้โห หมายเลข97ครับ จี๊ดจ๊าดทันใจ จริงๆครับเจ๋งๆเหลือเกิน แบงค์เอาเล่นกับแป๊ะโดนบีบโอ้โหเล่นกันจังหวะนี้แก้ไขแบงค์ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โหฮะ
โอ้โหเล่นยากครับ
จังหวะนี้โดนบีบสูงเลยนะฮะ บีบสูงนี่บีบได้นะบีบต่ำนี่
ถึงกับหน้าเขียวเลยทีเดียว
หน้าเขียวกันเลยนะครับเคยบีบนะฮะ แหวกสองจังหวะนี้ ไปแหวกเข้าทางครับจังหวะนี้เรายังปั๊มบอลกันบอลอยู่ไหนครับตรงกลางเบียดกันโอ้โหดูครับตัวนิดเดียวครับยิงอีกแล้วครับวันนี้แปรบอกสบายครับโอ้โห ทำไม่ดีครับผู้สินยังไม่เป่าอย่าไปหยุดเล่นนะฮะ ไปเผลอหยุดนี่เห็นหลายเคสแล้วนะฮะ ไปหยุดเล่นแล้วก็ ทีมนี่เสียผลประโยชน์ไปนะครับ อะไรครับ วันนี้มีหมด4คู่นะครับ คู่แรกกำลังแข่งขันอยู่นี่นายพลพบทีมเพื่อนๆนะครับ
ครับ
คู่ที่2เหรียญยะปังพบเสือน้อยคู่ 3 Possible ครับพบกับเทียบแอนโนลิมิตนะครับและ
เสือ อ่ะฮะ
คู่สุดท้ายบ้านกองบองทะนะครับสังขบุรีนำเข้ามาโดย
อ่ะฮะ
<laughs> คุณทศไกร พบกับอาจารย์นนท์นะฮะ
มองกองพระ
กองบองทะ
กองดองพระ
กองบองทะ ช่างแม่งเลยโอ้ สะกิดจังหวะนี้
อ้าวแล้วผู้ตัดสินควักใบเหลืองมาเลยครับโอ้โห
นี่ครับบอกไว้จังหวะตัดเกมครับมา แบงค์พยายามอธิบายว่าเทื่อแรกเนี่ยสูโอ้ ถึงบอกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะเข้าทำครับ ย้อนกลับมาให้ใบเหลืองครับแต่แบงค์ มีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกนะฮะ
ครับ
ด้านของ ทีมเพื่อนๆนะครับ ฟังสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวนะครับข้ามแดนมาแล้วนะฮะ หมายเลข21หรือหมายเลข11ครับยิงดีทั้งคู่นะครับ กระแพงเดินมาหน่อยครับกระแพงเดินมา
เดินไปอีกครับที่มือผู้ตัดสินครับ
เดินเข้ามานะฮะ แล้วคริสเตียโนโรนัลโดโมงเข้าไปครับมา
ไปถ่ายดูเกมนี้
อ๋อเหรอ เอาทะลุแพงโอ๊ต จังหวะนี้มาได้แล้วจะสวนมาจังหวะนี้สวนมาแล้วแบงกี้แบงค์โล่งๆเลยตองฟินชอยตองจังหวะนี้ยิงประตูเซฟเข้าปากเขาโอ้โห ตัดทิ้งออกไม่ได้ฮะ
โอ้บอลไต่ไปถึงข้อหอยเลยครับเสือไปครับ
ฮะซอยเลยล่ะ ถูกไกลมาเตะทิ้งโอ้โหเตะหัวกัน นาทีสุดท้ายครับ ลูกทุ่มฮะทุ่มมาจังหวะนี้โป้งประตูเซฟต่อโอ้โหไม่ตรงกรอบครับมา
ยิงออกซะงั้นครับโหแบงค์ จ่าปั๊มมองอะไรจ่าปั๊ม
คริสเตียโนโรนัลโดหมกสวยจริงนะ
ใช่ครับ พอใช้คลินิกเคลียร์ เอ้าแล้วแปะ
โอ้โหทุบทิ้ง โอ๊ต โอ๊ตไอ้เบาครับ17จะไฟตัวนี้ยังได้อยู่ครับแล้วขึ้นมาทางซ้ายไอ้97โดนสะกิดจากด้านหลังครับจังหวะนี้ฟาวครับขอโทษกันด้วยนะฮะ
ให้ทำสองแรงเหรอ ผลักด้วยเป่าด้วยเอาให้ครบ
จอดรถจอดลาเป็นระเบียบด้วยนะพี่ชายจัดการหน่อยฮะ
ทำอะไรสามอย่างสามอย่าง100เหรอ
จอดรถเป็นระเบียบด้วยนะครับจอดรถเป็นระเบียบด้วยห้ามเกินควยนะครับห้ามเกินควย
กรวยครับกรวย
พอค
กรวยครับกรวย
วยครับกรวย จอดอย่าเกินกรวยนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสินโชว์นิ้ว กลางมา1 นิ้วครับ1 นาทีครับ1 นาที โอ้ ลมค่อนข้างเย็นครับวันนี้ คาดว่าน่าจะมีฝน
ฮะ อย่าลงเลย ลงผมเลยครับ <laughs> เอาโอ๊ตดีขึ้น แบงค์ ให้มาแบงค์แบงค์เล็กให้แบงค์ใหญ่ เอาตัวบ้าง ตัวบ้างเอาไม่มีคนครับไม่มีคนแบงค์ต้องคืนกลับไปตั้งใหม่เลย แปะออกมาแบงค์ แตะหลบยังได้ครับหมายเลข4ไหลต่อมาตรงนี้เอาโล่งโอ๊ต โอ้โห
ยิงไปชั้นล่างครับ ได้เป็นลูกเตะมุม
โอ้โหจังหวะนี้แฉลบครับ ไม่แฉลบนี่โอ้โห เรียบร้อยครับแบงค์ยิงก็ข้ามคานครับออกไป ในช่วงท้ายๆแล้วครับครึ่งแรก
ครับ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งไปเลยครับครึ่งแรกนะฮะสกอร์2